เห็นคนสวยไม่ได้ครับ อ่าช่องพ่อสมชายคุณสีสองนะครับ กับพ่อสมชายคุณสี วันนี้คลิปแรกครับวันนี้ครับ ลงทานไอศครีมมาจากไหนจ๊ะ <laughs> ขอสักคลิปกว่าคลิปแรกครับ อ้าวโรงทานช่องพ่อสมชายคุณสีนะครับสมชายคุณสีสองมีสองช่องครับ อ่าข้าวจี่ครับลูกค้าประจำคนสวยนะครับ เนี่ย รถสีดำเหมือนกันเลย <laughs> ก็สวยครับสวย
มีแต่คนสวยๆค่ะจี
สวยหมดใจดีด้วย ลงทานเยอะครับวันนี้วันที่สามครับพรุ่งนี้ก็ ชาปนกิจแล้วครับ เหลือสรีระหลวงปู่แล้ว นี่กาแฟนะครับ อันนี้
โรงทานบ้านโนนค่ะ
ครับผม บ้านโน้นนี่บอกครับ
สายบุญ
ครับ อันนี้เขาอันนี้ยังครับนี่ฮะ อ๋อเดี๋ยวผมกินไอติมมาก่อนเด้อเดี๋ยวจะมา กินทีละอย่างครับ <laughs> กินทีละพร้อมกันไม่ได้ <laughs> อ้าวโรงทานนมนะโรงทานนมครับ ช่องพ่อสมชายคุณศรีนะครับ ช่องพ่อสมชายคุณศรีสองนะครับ สุดยอดรอๆครับใจดี อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ <laughs>
นิมนต์เรียนได้ตามอัธยาศัยนะครับ สำหรับครูบาอาจารย์ที่
อ๋อนี่ครับเจ้าเก่าครับไม่เอาไม่ได้ครับ <laughs> ไม่เอาไม่ได้ครับ เออ
นำหนังสือ นำบัตร
ครับ
มาลงทะเบียนได้
อันนี้หลวงปู่มั่นเลยเนี่ยอ๋อ อ๋อหลวงปู่มั่น อันนี้หลวงปู่อะไรนี่ หมอยา
หมอยาหลวงปู่ชูกมโลไง
อ๋อ
นี่ไงหมอยา
อ๋อลูกศิษย์หลวงปู่ศรี
หลวงปู่ชูกมโลเป็นหมอยาสมุนไพร
อันนี้ชื่อเป็นโยมเราเนาะ
เออสมัยท่านได้ใบรับรองไง
อ๋อ
ท่านยังไม่บวช
ครับอืม
ทุกวันนี้บวชสิบแปดพรรษาแล้ว
ครับอยู่
อยู่มหาสารคาม
อำเภอยัง
อำเภอเมือง
อำเภอเมียง <laughs> อำเภอเมืองลูกศิษย์หลวงปู่ศรี
นั่นแหละ
อันนี้ก็นี่สายหลวงปู่ศรีเหมือนกันนะนี่แต่สายโยม เพราะว่าไปเห็นมาแล้ว ที่ช่วงเออนี่แหละ ไปเห็นที่ ช่วงผมไปเขาเจ้ากำลังจะทำพระธาตุอยู่นะช่วงผมไปธาตุกลางน้ำอ่ะธาตุกลางน้ำวัดป่ากุ้งอ่ะช่วงผมไปอ่ะ แต่ก่อน เผาเผาเลยไหมเผายัง เออเผาแล้วถ้าทำเจดีย์เจ็บอาทิท่านเออ ช่วงผมไป เออเพราะว่ามันอยู่กลางน้ำไม่ใช่เหรอ กองสระกลางหนองเลย ผมไปน่ะ เออท่านชอบเย็น เพราะเพราะว่าท่านชื่อเหมือนปู่ผมอ่ะผมปู่ศรี <laughs> ไปก่อนครับครับ เดี๋ยวไอติมไอติมจะละลาย โอ้ลงทานเยอะครับวันนี้ครับวันนี้ อนาถบิณฑเศรษฐีธรรมรัศมีครับ ชัยภูมิชลบุรีภูทับเบิก น้ำดื่มน้ำปานะอาหารครับโอ้มาเยอะครับวันนี้ครับที่สามพวกนี้ก็จะ ประชุมเพลิง นี่เยอะหน่อยครับสายบุญครับ สายบุญสายบุญครับสายบุญ ทางไปเมรุนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดชอบ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพ่อสมชายคนสีด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ